สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำไก่ผัดพริกแกงกั๋นนะเจ้า เพื่อนๆ เข้าไปดูคลิปย้อนหลังก๋านปรุงไก่ทอดได้เลยนะเจ้า ทำสูตรเดียวกั๋นเลยนะเจ้า เมื่อทอดเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วหื้อเพื่อนๆ เอาไปหั่นนะเจ้า แบบนี้ แล้วก็เอาลงไปทอดแหมรอบนึ่งนะเจ้า ก็จะได้สีสันแบบนี้นะเจ้า เพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะเจ้า เอาข่า ตะไคร้ เจ้า แล้วก็ผิวมะกรูดนะเจ้า ลงไปปั่นนะเจ้า แล้วก็เอาลงไปผัดกับน้ำมันแบบนี้นะเจ้า แล้วเพื่อนๆ ก็ใส่พริกแกงนะเจ้า ถ้าทำน้อยนะเจ้า ก็เพื่อนๆ ก็ลดปริมาณลงได้นะเจ้า ผัดไปสักพักนึ่งนะเจ้า ก็ปรุงรสกั๋นเลยนะเจ้า ปรุงรสด้วยผงนัวนะเจ้า 1 ช้อน ตามรสด้วยรสดีนะเจ้า รสดีไก่นะเจ้า 3 จ๊อน น้ำป๋านะเจ้า พริกแกงชุดนี้นะเจ้า จะใส่พริกแกงอยู่ตี้ครึ่งกิโลนะเจ้า จะผัดได้สี่รอบนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะเจ้า อยู่ตี้ 3 จ๊อนนะเจ้า ใจ๊ไฟปานก๋างนะเจ้า หื้อพริกออกมาสีนี้นะเจ้า เจ้า เมื่อชิมรสชาติได้ตี้แล้ว เอาไก่ตี้ทอดแล้วนะเจ้า พร้อมทั้งใบมะกรูดหั่นฝอยนะเจ้า เอาลงไปในกระทะเลยเจ้า แล้วก็คนหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า เปิดไฟอ่อนๆ นะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ปีกบนของไก่นะเจ้า ก็ทำได้เหมือนกั๋นนะเจ้า เอาลงไปทอดหื้อมันกรอบๆ แบบนี้นะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า เฮาก็มาคลุกนะเจ้า ตั๋วนี้ก็จะลำไปแหมแบบนึ่งนะเจ้า เพื่อนๆ ลองทำกั๋นดูนะเจ้า บ่ว่าจะทำกิ๋นทำขาย หรือว่าเพื่อนๆ จะทำไปทำบุญก็ได้นะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า